สวัสดีครับผมไบร์ทจากเกษตรไฮ Channel ครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพกันตัวหนึ่งที่ผมได้มาใช้เป็นเดือนแล้วนะครับแล้วรู้สึกโคตรสบายเลยนะครับอันนี้คือเก้าอี้ของ ERGOTREND นี่ตัวนี้ ชื่อรุ่น Truly นะครับตัวนี้ราคา 28,900 บาท เป็นเก้าอี้ที่ออกแบบมาโดยใช้หลัก Ergonomic Design ก็คือออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อการทำงานระยะยาวทีนี้ว่ากันอย่างรวดเร็วก็คือมันเป็นเก้าอี้ที่ปรับทุกอย่างได้ตามสรีระที่เราเป็นก็คือมีความยืดหยุ่นในการปรับนะครับอย่างเช่นผมสามารถขยับตรงนี้เข้าออกขยับองศาที่พักแขนแล้วก็ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปรับระดับอันนี้ได้อยู่แล้วปรับขึ้นปรับลงแล้วก็เอน หัว ระดับหัวก็ปรับได้ปรับขึ้นปรับลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดมาให้ดูมาดูกันเอาเริ่มจากราคาก่อนนะครับตัวนี้ราคา 28,900 บาทอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้รับประกัน 5 ปีของ ERGOTREND ประกันศูนย์เลยขนาดพื้นที่ความกว้างความยาวเนี่ยคือประมาณ 47-65 เซนนะครับก็คือจากพื้นตีกรอบพื้นเนี่ยมองลงไปเนี่ยประมาณ 47-65 เซนส่วนความสูงนะครับถ้าเกิดว่าผมเอามาปรับดึงขึ้นให้มันสูงที่สุดนะครับอย่างเงี้ยอ่ะจะประมาณ 132 เซนเตี้ยสุดก็ 122 เซนนะครับโดยที่ผมนั่งกดให้มันเตี้ยสุดเนี่ยประมาณ 122 เซนเนื่องจากมันเป็น ergonomic chair นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันปรับอะไรได้บ้างนะครับที่พักแขนตรงนี้นะครับมันมีสลักตรงนี้อยู่สามารถกดขึ้นแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงได้ปรับขึ้นปรับลงได้มันก็จะมีระดับอยู่นะครับระดับเพื่อล็อก1เนี่ยกดอย่างเงี้ย ปึ๊บ2 3 4ล็อกลงไปอีกโอ้โหมันละเอียดมากถ้าเกิดเราจะดึงขึ้นมาเนี่ยเราก็ดันมันขึ้นมาก่อนปึ๊บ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 อย่างเงี้ย แค่นี้ที่รองแขนตรงนี้ครับปรับสไลด์เข้าออกได้แล้วปรับ rotate ได้ด้วยนี่ ทางด้านล่างสองฝั่งนะครับมันจะมีที่ให้กดแบบกดลงไปอย่างนี้ปึ๊บ กดลงไปเพื่อดันในตัวนี้ออกมาเห็นไหมทำให้เวลาผมนั่งเนี่ยผมนั่งแบบนี้นะแล้วผมกดปึ๊บปึ๊บ มันสามารถหดเข้าหดออกได้ ต่อไปตัวเบาะตรงนี้นะครับข้างล่างจะมีสลักอยู่พอดันตัวล็อกขึ้นก็คือปลดล็อกนะครับแล้วเบาะก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อย่างนี้ แล้วพอปล่อยล็อกปุ๊บมันก็ล็อก เพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาคนตัวใหญ่นะครับอย่างเช่นตัวผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเบาะมันเข้าไปแนบเกินไปเนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ย ผมจะรู้สึกว่า เข่ากับขาผมเนี่ยมันเลยออกมาตรงนี้มันจะมีระยะห่างเห็นไหม ตรงนี้มันจะเกิดระยะห่างซึ่งไม่สบายนะครับผมอยากจะให้ไอ้ที่รองเบาะเนี่ยมันเต็มขาให้มันรองรับน้ำหนักได้เต็มที่ดังนั้นผมก็ต้องการปริมาณพื้นที่เพื่อรองรับน้ำหนักแล้วก็ขาของผมให้มันได้เต็มนะครับก็คือดึงสลักนี้ขึ้นแล้วก็ดึงมันออกมาเห็นไหมทีนี้ก็เต็มเลยจากนั้นปรับอะไรได้อีกก็แน่นอนนะครับระดับความสูงสูงต่ำนะครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้สลักตรงนี้ นี่คือเตี้ยลง10เซนปืดนี่ประมาณ10เซนแล้วก็สูงขึ้นอีกประมาณ10เซนเพราะว่าต่ำสุดมันคือ122สูงสุดคือ132นะครับส่วนลักษณะการเอนนะครับถ้าเกิดไม่ได้ปรับอะไรเลยไม่ได้ล็อกอะไรเลยเนี่ยมันก็จะเอนได้สุดประมาณนี้คือจะไม่เอนมากกว่านี้แล้วนะครับเอนแบบนี้เอนไปเลยนะครับน้ำหนักเยอะไม่ต้องกลัวร่วงนะครับไอ้ขาตัวนี้รับน้ำหนักได้150กิโลนะครับซึ่ง มันสามารถล็อกได้แบบนี้แต่เป็นการล็อกตายนะครับ1เอนมาแล้วล็อก มันก็ยังคลิก แล้วมันจะไม่เด้งกลับนะคือมันจะอยู่ตรงนี้ยาวเลยแล้วก็ ปลดล็อก แล้วก็เอนกลับ ล็อก ก็จะอยู่ประมาณนี้เอนได้3ระดับแล้วล็อกได้3ระดับเวลาที่มันล็อกไปแล้วเนี่ยปุ๊บแบบนี้แล้วเราจะปรับระดับให้มันกลับมาปกติเนี่ยไม่ใช่แค่ปลดล็อกนะถ้าเราปลดล็อกปุ๊บ มันจะยังไม่มาเราจะต้องดันมันกลับลงไปนิดนึงก่อน อย่างนี้แล้วมันถึงจะกลับมานะครับแล้วมันก็ไม่ได้เอนยากครับเพราะว่ามันจะมีให้ปรับระดับความหนืดในการเอนอยู่นะครับต่อไปมันคือพนักพิงหัวนะครับพนักพิงหัวเนี่ยมันจะมีข้อต่อให้หมุนประมาณ1 2 2 ข้อ 2 ข้อตรงนี้นะครับ1ข้อ 2 ข้อ เริ่มจากข้อแรกก่อนข้อแรกก็จะสามารถ rotate หัวตรงนี้ได้ส่วนในข้อที่2ตรงนี้ก็หมุนทั้งหมดนี้ได้เห็นไหมหมุนขึ้นหมุนลงได้สลักข้างบนนี้นะครับมันจะมีสลักอยู่เอาไว้เพื่อล็อกไม่ให้ไอ้ตรงนี้มันขยับไปขยับมานะครับ เวลาเราสมมติได้ระดับที่โอเคแล้วเนี่ยเราก็ใช้แรงกดมันลงมาอย่างนี้กดไอ้เนี่ยลงมาปึ๊บ ให้มันลาบไปกับไอ้แกนเหล็กของมันเนี่ย มันก็จะล็อกไอ้นี่ก็จะไม่ขยับละแข็งปักเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้ล็อกไม่ได้นะแล้วไม่พอนะครับที่รองคอตรงนี้นะครับมันก็จะปรับขึ้นได้อีกประมาณนิดนึง ประมาณนี้เห็นไหมมันสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้พอลองใช้งานจริงมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมเอนไปแบบนี้ไอ้ตรงนี้มันสูงไปใช่ป่ะผมต้องการให้มันลองประมาณคอตรงนี้ที่มันเว้าโค้งของคอผมเนี่ยผมก็จะดันมันลงมาเตี้ยสุดแล้วก็เอามาไว้ตรงคอประมาณนี้ ต่อไปมาดูพนักพิงข้างหลังกันบ้างนะครับมันปรับอะไรได้บ้างคือไอ้ตรงนี้นอกจากเราปรับความสูงได้แล้วพนักพิงหลังมันก็ปรับได้เหมือนกันโดยที่เราก็ยกขึ้นดื้อๆเลย เห็นไหมมันปรับได้อย่างนี้แต่ว่าเวลาเรายกขึ้นเนี่ยเราสามารถปรับได้ทีละกึกนะครับอย่างเช่น กึกปล่อยกึกปล่อยกึกปล่อยปล่อยปล่อยกึกปล่อยกึกปล่อยไปเรื่อยๆก็สูงประมาณนี้นะครับคือสูงได้ขึ้นมาอีกประมาณ10กว่าเซนนะถ้าเกิดจะเอาลงไอ้ตัวนี้อยู่ๆไปดันลงไม่ได้นะครับดันลงไม่ได้ต้องยกขึ้นมันสุดปุ๊บแล้วก็ปล่อยมันลงมามันถึงจะปลดวิธียกก็คือยกมันขึ้นดื้อๆเลย แล้วก็ปล่อย ถ้าเกิดจะให้มันล็อกก็ค่อยๆตึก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 คืออย่ายกขึ้นไปสุดอะพอยกขึ้นไปสุดมันคือการปลดทั้งหมดนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูเจาะรายละเอียดวัสดุนะครับมาดูกันชัดๆนะครับไอ้เจ้าพนักพิงตรงนี้เขาเรียกว่า Polybag Design นะครับ คือมันเป็นพลาสติกนะครับที่แข็งแต่ว่ายืดหยุ่นออกแบบเป็นรูพุนนะครับลักษณะมันจะเป็น curve แบบนี้โค้งแบบนี้เลย ซึ่งไอ้ Polybag Design ตัวนี้นะครับที่เป็นพลาสติกแข็งเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยเห็นไหมผมกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกที่คืนรูปคืนตัวแล้วก็รองรับหลังแบบเต็มๆ คือลักษณะที่เราเคยเห็นทั่วไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นตาข่ายแต่ว่าอันนี้เป็นพลาสติกแข็งที่จะรองรับได้แน่นกว่าแล้วก็คืนตัวได้ทันทีคือไม่ได้ยวบเพราะความหนาแน่นของไอ้วัตถุที่มันรองหลังตรงนี้มันมีความหนาแน่นสูงแล้วเนี่ยมันจะคืนรูปได้ง่ายเราสามารถปรับระดับการดันหลังของไอ้แผ่นรองหลังตรงนี้ได้ด้วยโดยที่อยู่ตรงนี้ถ้าสังเกตนะครับตรงนี้มันจะมีร่องที่เราจะดันไอ้เจ้าแผ่นพลาสติกเนี้ยให้มันเอ็นขึ้นไปเราหมุนตรงนี้ปุ๊บมันก็จะหดลงมาเห็นไหม นี่คือต่ำสุด ต่ำสุดจะประมาณนี้ ซึ่งมันก็สามารถดันขึ้นมาจนสุดอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่จะขึ้นไปจนสุดเนี้ยมันไม่ได้หมุนไปขึ้นไปจนสุดนะครับมันจะหมุนขึ้นมาได้แค่ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันเผื่อพื้นที่ให้เราปรับระดับไอ้เก้าอี้ตัวนี้ไปสูงสุดอีกนะครับเอามาดูเบาะกันบ้างนะครับเบาะเนี่ยเขาเรียกว่า HR Foam HR เนี่ยมันย่อมาจาก Higher Resiliency นะครับอันเนี้ยมันจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็การคืนรูปได้เร็วกว่า Memory Foam นะครับคือนั่งทับไปเหอะมันจะไม่เป็นรอยเป็นนิ้วมือเป็นรอยก้นหรือว่า ไม่ยับยุยี่นะครับมันจะคืนรูปดีแล้วก็นุ่มมาก โดยทั้งหมดนะครับถูกออกแบบให้เป็นรูพุนหุ้มด้วยผ้าตาข่ายเพื่อระบายความอับชื้นส่วนโครงตัวเก้าอี้นะครับทำจากเหล็กเลยนะครับโครงข้างล่างนะครับดูฐานดูขาขาตรงนี้เป็นขาเหล็กชุบโครเมียมนะครับขาเหล็กเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่าขาพลาสติกมากแล้วก็ชุบโครเมียมเห็นไหมมันจะเป็นสีโครเมียมนิกเกิลอยู่ตรงนี้เพื่อกันสนิมนะครับโอเควัสดุหมดแล้วนะครับตั้งแต่หัวจดเท้านะครับทีนี้มาดูรอบๆกันแบบ close up กันนิดนึงนะครับเนี่ยข้างใต้เนี่ยจะเห็นไหมสลักที่เราจะใช้ดึงเพื่อดันเข้าไปปุ๊บแล้วก็ดึงมันออกมาอย่างนี้นะครับ ก็เข้าออกง่าย แต่มันจะง่ายกว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณนั่งนะครับถ้าเกิดคุณไม่นั่งแล้วมากดอย่างเงี้ยคือมันเข้าออกยากส่วนตัวนี้ไว้เป็นปรับขึ้นปรับลงนะครับกดตัวนี้ขึ้นนะครับแต่ว่ากดฝั่งเดียวไม่ขึ้นนะเขาถึงต้องทำมาเป็นร่องเห็นไหมเป็นโค้ง2อันเพื่อจะต้องกด2นิ้วนะครับปกติผมก็จะเอามือวางไว้ที่ไอ้รองแขนเนี่ยแล้วก็ใช้2นิ้วเนี่ยกดแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงตามปกติส่วนตรงนี้ดูให้ชัดนะครับการปรับระดับการรองหลังของพนักพิงผมหมุนตรงนี้นะผมหมุนตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะปลดลงมา อ่อนลงมา ก็จะสูงขึ้นแค่ประมาณตรงนี้แค่ไม่กี่เซนนะครับแต่ไอ้แค่ไม่กี่เซนตรงนี้มันมีผลทำให้ไอ้ระดับการ curve ตรงนี้มันหายไประดับหนึ่งเลยสมมุติว่าผมปรับหมุนขึ้นนะ เห็นไหมมันจะปูดออกมานิดนึงซึ่งไอ้นิดนึงเนี่ยเวลาเรานั่งแล้วมันรองรับหลังพอดีเนี่ยแม่งสำคัญมากต่อไปตรงนี้น่าจะสำคัญที่สุดแล้วนะครับไอ้ตรงนี้คือปรับระดับความสูงของเก้าอี้ให้มันขึ้นลงนะครับถ้าเกิดผมดึงมันขึ้นก็คือเก้าอี้จะขึ้นไปสูงที่สุดนะครับถ้าผมไปนั่งมันก็จะ ไหลลงมาอย่างเช่นแบบนี้เนี่ยผมก็เอานิ้วมากดนะเลื่อนนิ้วลงมาปุ๊บมันก็จะไหลลงอืดแบบนี้ ถ้าผมจะปรับระดับเก้าอี้ขึ้นผมก็ดึงมันขึ้นมาแล้วก็ลอยขึ้นมาแบบนี้ส่วนข้างหลังตรงนี้นะครับมันคือตัวล็อกการเอนนะครับมันมีแค่2ระดับก็คือถ้าผมอยากจะล็อกผมก็ดันมันขึ้นมาปุ๊บผมก็จะเอนไม่ได้ละเอนไม่ได้ แต่ถ้าเกิดผมปลดก็คือกดมันลงไปปึ๊บอย่างนี้ก็จะเอนได้แค่นี้นะครับก็มีอยู่2ฝั่งไอ้ตัวด้านหน้าเนี้ยเราเอื้อมมือไปข้างหน้าเพื่อดึงมันลง เพื่อให้เก้าอี้มันปรับระดับขึ้นลงนะครับเป็นลูกสูบข้างหลังไว้ล็อก ปลดล็อก ล็อก ส่วนไอ้ตรงหมุนๆตรงนี้คืออะไร มันคือการปรับระดับความหนืดของการเอนครับ ไอ้เจ้าหมุนๆตัวนี้นะ ถ้าเกิดผมหมุนไปข้างหน้า หมุนไปข้างหน้ามันคือฝืดมาก ฝืดมาก หมายถึงว่ามันจะมีระดับการเอนที่หนืดหน่อยอ่ะ คุณจะต้องลงน้ำหนักไปพอสมควรถึงจะ เอนฮะแต่ไม่ต้องลงเยอะนะครับ หมายความว่าลงไปนิดเดียวมันก็จะ เอนให้ตามน้ำหนักตัวเรา แต่ถ้าเกิดว่า หมุนถอยหลังก็คือเอนโคตรง่ายเลย คือเอนไปนิดเดียวเอนแล้วเอนง่ายมาก ซึ่งไอ้แบบฝืดสุดเนี่ยมันเหมาะกับไอ้คนที่นั่งทำงานแบบเนี้ยประจำตลอดเวลาแบบทั้งวันอย่างเงี้ยเราต้องการแค่พักแค่แป๊บเดียวอ่ะถึงปรับไปแบบฝืดสุดนะครับ มาสรุปนะครับสำหรับไอ้เจ้า Ergonomic Chair ตัวนี้ก็คือรุ่น ERGOTREND Truly นะครับ ตัวนี้ราคา 28,900 บาท คนตัวไซส์ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่แค่ 2 ไซส์นะ คือไซส์กรูแล้วก็ไซส์เพื่อนผม